ยอร์นบทที่สิบห้า คำอุปมาเรื่องเถาองุ่นและกิ่ง กิ่ง เราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราเป็นผู้ดูแลรักษากิ่งทุกกิ่งในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดเสียและกิ่งทุกกิ่งที่ออกผล พระองค์ก็ทรงริดเพื่อให้ออกผลมากขึ้น ท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวแก่ท่าน จงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน กิ่งจะออกผล เองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายจะเกิดผลไม่ได้นอกจากท่านจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นกิ่งผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดมิได้เข้าสนิทอยู่ในเรา ผู้นั้นก็ต้องถูกทิ้งเสียเหมือนกิ่ง แล้วก็เหี่ยวแห้งไป การเข้ารวบรวมไว้ทิ้งไว้ในไฟเผาเสีย ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่าน ท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาท่านก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติ เหตุเพราะเหตุนี้คือท่านทั้งหลาย เกิดผลมากท่านจึงเป็นสาวกของเรา พระบิดาทรงรักเราฉันใดเราก็รักท่านฉันนั้น ทั้งหลายฉันนั้น จงยึดมั่นในอยู่ในความรักของเรา ถ้าท่านทั้งหลายรักษาบัญญัติของเราเรา ท่านจะก็จะยึดมั่นอยู่ในความรักของเราเหมือนดังที่เรารักษาพระบัญญัติของพระบิดาเราและยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ นี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลายแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม นี่แหละเป็นบัญญัติของเราคือให้ท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกันเหมือนดังที่เราได้รักท่าน ไม่มีผู้ใดมี ความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน ถ้าท่านทั้งหลาย ประพฤติตามที่เราสั่งท่าน ท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา คริสเตียนคือมิตรสหายของพระคริสต์ เราไม่เรียกท่านทั้งหลายว่าทาสอีก เพราะทาสไม่ทราบว่านายของเขาทำอะไร แต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหาย เพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาของเรา เราได้สำแดงแก่ท่านแล้ว ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกท่านทั้งหลาย และได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ให้ท่านจะได้เกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านอยู่ถาวร เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะได้ประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่าน สิ่งเหล่านี้เราสั่งท่านทั้งหลายไว้ว่า ท่านจงรักซึ่งกันและกัน คริสเตียนที่ดีจะถูกเกลียดชัง ถ้าโลกนี้เกลียดชังท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าโลกนี้ได้เกลียดชังเราก่อน ถ้าท่านทั้งหลายเป็นของโลก โลกก็จะรักท่านซึ่งเป็นของโลก แต่เพราะท่านไม่ใช่ของโลก แต่ได้ท่านเราได้เลือกท่านออกจากโลก เพราะเหตุฉะนั้นโลกจึงเกลียดชังท่าน จงระลึกถึงคำที่เราได้กล่าวแก่ท่านทั้งหลายแล้วว่า ทาสมิได้เป็นใหญ่กว่านายของเขา ถ้าเขาข่มเหงเรา <coughs> เขาก็ข่มเหงท่านทั้งหลายด้วย ถ้าเขารักษาคำของเรา เขาก็รักษาคำของท่านทั้งหลายด้วย แต่ทุกสิ่งที่เขาจะกระทำแก่พวกท่านนั้นก็เพราะนามของเรา เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา ถ้าเราไม่ได้มาประกาศแก่พวกเขา เขาคงจะไม่มีบาป แต่บัดนี้เขาไม่มีข้อแก้ตัวในเรื่องบาปของเขา ผู้ที่เกลียดชังเราก็เกลียดชังพระบิดาของเราด้วย ถ้าณท่ามกลางพวกเขาเรามิได้กระทำสิ่งซึ่งไม่มีผู้อื่นได้กระทำเลย พวกเขาก็จะไม่มีบาป แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ได้เห็น และเกลียดชังทั้งตัวเราและพระบิดาของเรา แต่การนี้เกิดขึ้นเพื่อคำที่เขียนไว้ในพระราชบัญญัติของพวกเขาจะสำเร็จ ซึ่งว่าเขาได้เกลียดชังเราโดยไร้เหตุ <coughs> พระวิญญาณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เป็นพยาน แต่เมื่อพระองค์ทรงปลอบประโลมใจที่เราจะใช้ใช้มาจากพระบิดามาหาท่านทั้งหลาย คือพระวิญญาณแห่งความจริง ผู้ทรงมาจากพระบิดานั้นได้เสด็จมาแล้ว พระองค์นั้นจะทรงเป็นพยานถึงเรา และท่านทั้งหลายก็จะเป็นพยานด้วย เพราะว่าท่านได้อยู่กับเราตั้งแต่แรกแล้ว เอเมน